คือ กรณีเหตุการณ์ที่อียิปต์เนี่ย ขณะนี้มีทราบว่ามีกลับในประเทศไทยถ้าวันนี้ด้วยก็ประมาณ 1,300 1,300 ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทีนี้เด็กกลุ่มนี้ก็สิ่งสำคัญที่สุดพอกลับมาก็จะคิดเสมอว่า อนาคตจะเป็นอย่างไร วันนี้เราก็เลย ยังไม่ทราบว่าเหตุการณ์ในอียิปต์เนี่ยจะยาวนานแค่ไหน ก็วันนี้ก็เลยมาเตรียมตัวก็เชิญมหาวิทยาลัยที่อยู่ในพื้นที่ 8 มหาวิทยาลัย
ค่ะ
ก็มาพบ ว่า จะช่วยเหลือเด็กได้อย่างไรรวมทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วันนี้ที่ประชุมก็มีสรุปว่าคงจะต้องเชิญเด็กทั้งหมดที่อยู่ใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย มาพบ แล้วพอมาพบก็ แต่เด็กแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีสถานะที่แตกต่างกันแต่อย่างน้อยที่สุดวันนี้ทางกระทรวงศึกษาเนี่ย ได้ เทียบหลักสูตรของอียิปต์เนี่ย รับรองทั้งหมดแล้วแต่อย่างไรก็ตามปรากฏว่าเด็กของที่ไปเรียนศาสนาจะมีพื้นฐานของมหาวิทยาลัยเราจะต่างกันนิดหนึ่งคือมหาวิทยาลัยเราเนี่ยต้องจบมัธยม แล้วถึงเข้าได้ แต่ที่อียิปต์เนี่ย จบสายศาสนา คือไม่จบมัธยมก็เข้าได้ตรงนี้ก็ยังจะมีปัญหาอยู่ในวันนี้ก็เลย อยากจะเชิญเด็กทั้งหมดเนี่ยมาพบพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเด็กก็คงจะเรียกร้องว่าถ้าเขากลับจะมีค่าเครื่องบินกลับอย่างไรนะฮะ เรื่องที่สอง ถ้าเขากลับเรียนในเมืองไทยไม่มีทุนเรียนเนี่ยกยศ.จะช่วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือรัฐบาลจะช่วยได้ไหมหรือถ้ากลับไปเรียนอีกประเทศหนึ่งเช่นจอร์แดนอยู่ใกล้ๆกันจะทำอย่างไรอย่างเงี้ยเราก็เลยวันนี้ก็เลยเชิญทุกภาคส่วนมาแล้วก็เห็นว่า ควรที่จะ ตรวจสอบเด็กเป็นรายบุคคล ดังนั้นจึงอันนี้ก็คือเจตนาที่เราจะต้องช่วยเหลือแล้วก็ต้องเป็นเรื่องเร่งด่วนด้วยฮะเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้นาน การศึกษาก็จะเสียโอกาส ดังนั้นคาดว่าในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการประชุมแล้วก็จะมีรูปแบบการช่วยเป็นรายบุคคลที่ชัดเจน
ค่ะอีกนิดนึงค่ะมหาวิทยาลัยในพื้นที่อะค่ะสามารถที่จะเทียบโอนหรือว่ารองรับหลักสูตรน้องๆได้ไหมคะที่เกี่ยวกับทางศาสนาค่ะ
นะฮะ ทุกมหาวิทยาลัยรับว่าเทียบโอนได้นะ
ค่ะ
แต่ว่า อย่างน้อยก็อยู่กับตัวเด็กเพราะเด็กถึงบอกว่าภาษาอาหรับเนี่ย บางทีเด็กก็ไม่รู้จะไปพูดกับใครแต่ถ้าเขาไปเรียนที่อียิปต์หรือเรียนจอร์แดนหรือเรียนที่ประเทศในตะวันออกกลางเขาออกจากบ้านไปออกจากโรงเรียนออกสภาพแวดล้อมเขาต้องพูดภาษาอาหรับนะฮะอย่างนี้เราก็ต้องคงเปิดโอกาสให้เด็กด้วย แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยวันนี้มหาวิทยาลัยในประเทศไทยเนี่ยรองรับมันนะฮะแล้วก็ที่น่าชื่นชมเวลาไปเนี่ยเฉพาะภาษาอาหรับเนี่ยมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเนี่ย ก็ นักศึกษาเราจะไปเป็นพิธีกรหรือไปเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอาหรับในต่างประเทศด้วย วันนี้เราก็คงวันนั้นก็คงต้องเชิญคนเก่งๆมาเล่าให้เด็กฟังว่าโอกาสในประเทศไทยเราก็ยังมีด้วยนะครับ
ครับ ผมนายอับดุลฮากิมสุภาพ ตัวแทนจากมูลนิธิอัลอิมาน ครับผม
ค่ะ ทางมูลนิธิมีหน้าที่ดูแลเด็กนักเรียนที่ไปเรียนที่อียิปต์แล้วกลับมาในประเทศไทยยังไงบ้างคะ
คือว่าตอนนี้ ผมก็ได้เป็นตัวแทนของมูลนิธิมาประชุมเกี่ยวกับ จะให้ความช่วยเหลือกับเด็กนักศึกษาไทย ที่ถูกผลกระทบในการสู้รบในอียิปต์ ซึ่งขณะนี้เด็กก็กลับมาเมืองไทยก็เกือบครึ่ง จากจำนวนนักเรียนทั้งหมดประมาณ1,000 กว่าคน ซึ่งในขณะนี้ส่วนมากเด็กก็จะมาเรียกร้องให้มูลนิธิ ช่วยเหลือหาแนวทาง เยียวยาหรือว่า ให้เขานี่ได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศไหนๆก็ได้ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาประชุมที่ศอ.บต.หาแนวทางอยู่ว่าเราจะจัดการยังไงหรือว่าจะให้เด็กมาพูดคุยมาประชุมกันเพื่อหาแนวทางแล้วก็มาสอบถามข้อมูลกับเด็กนักเรียนที่เรียนอียิปต์แล้วเรียนอยู่ปีไหนและก็จะไปศึกษาต่อที่ไหนซึ่งในขณะนี้ ทางศอ.บต. ก็ได้ประชุมกับ ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยในประเทศซึ่งมาประชุมวันนี้ก็มี3มหาวิทยาลัยคือมหาวิทยาลัยมอ.สงขลานครินทร์แล้วก็มนย.มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาแล้วก็มนร.มหาวิทยาลัยราชนครินทร์นราธิวาส แล้วก็ตอนนี้ก็กำลัง ประชุมอยู่ว่า เราจะหาแนวทางยังไง ซึ่งนักเรียนที่กลับมานี้ ปัญหาคือว่านักเรียนนั้นจบม.6 หรือเปล่าเพราะว่าถ้าจะมาเรียนต่อในประเทศ หลักเกณฑ์สำคัญคือเด็กต้องจบม.6 ก่อน ส่วนมากเด็กที่ไปที่อียิปต์ก็จะเอาวุฒิของซานาวีชั้น10แต่มีบางส่วนเหมือนกันที่ว่าเด็กจบม.6 แล้วก็ควบคู่กับซานาวีที่ไปก็มีด้วยกันมีเช่นกันคือตอนนี้เราก็ต้องมา หารือแล้วก็มาเรียกประชุมนักศึกษาที่กลับมานี้ จะเอาข้อมูลตรงนี้ว่า เขานี้จะไปเรียนต่อที่ไหนต่างประเทศหรือว่าในประเทศ คือนี่ครับ
ค่ะ แล้วส่วนใหญ่นักเรียนในพื้นที่อะค่ะเขาอยากไปเรียนที่มหาวิทยาลัยไหนหรือว่าหลักสูตรไหนบ้างคะส่วนใหญ่แล้วที่สอบถามมาค่ะ
ตอนนี้ก็ถ้าถามเด็กก็ต้องว่าถ้าสถานการณ์ในอียิปต์นั้นคลี่คลายได้ก็จะกลับเป็นอียิปต์ต่อเพราะว่าเขาก็เสียดายซึ่ง บางคนก็เรียนอยู่ชั้นปี3ปี4แต่บางกลุ่มก็มีเหมือนกันที่ว่าเด็กเพิ่งเรียนเตรียมภาษาซึ่งยังไม่เข้ามหาวิทยาลัยก็เขาก็ลังเลใจอยู่ว่า สถานการณ์ที่อียิปต์นี้จะ คลี่คลายหรือว่าจะมีต่อหลังจากนี้ก็สรุปไม่ได้เพราะว่า2ครั้งแล้วครั้งก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็ไปต่อแล้วก็นี่ก็กลับมาอีกก็ต้องดูสรุปว่าสถานการณ์นี้จะไปยังไง ข้างหน้าต้องดูก่อนครับตอนนี้สมมติว่าถ้าสถานการณ์โอเคก็น่าจะไปเรียนต่อ แต่บางกลุ่มก็ไม่อยากไปแล้วประเทศอาหรับอยากไปเรียนในประเทศหรือว่าประเทศมาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซียซึ่งขณะนี้ทางอินโดนีเซียก็ให้ทุนมามากพอสมควรกับศอ.บ.ต.ให้กับเด็ก5จังหวัดเราว่าจะไปเรียนต่อที่อินโดนีเซีย ก็จะมีเหมือนกันตอนนี้ซึ่งตอนนี้ก็ยังคุยอยู่ว่า จะหาทุนจากอินโดให้มากเพื่อสำรองเด็กที่ว่าจะไปเรียนต่อที่อินโดครับ